อ่านจากเพจ คุณดังตฤณ เมื่อใดบาปที่เคยทำย้อนกลับมาหา คนเรามักจะไม่คิดว่านั่นคือสิ่งที่ตัวเองเคยทำไว้แล้ว แต่คิดว่านั่นเป็นสิ่งที่โลกเพิ่งกระทำต่อตัวเองเพียงข้างเดียว เราเพิ่งถูกรังแก เราเพิ่งได้รับความไม่เป็นธรรม เห็นคนเย็นชา ทำหน้าอกตัญญู คุณอาจกำลังมองเห็นใบหน้าตัวเองในอดีต เมื่อวัยเด็กที่ทำกับพ่อแม่หรือคนรอบข้างอยู่ก็ได้ ถูกคนสนิทแทงข้างหลัง ทั้งที่ทุ่มเทให้และไว้ใจตลอดมา นั่นอาจเป็นมีดเล่มเดียวกับที่คุณเคยปักไว้กลางหลังของคนรอบตัวของคุณในอดีตที่ผ่านมาก็ได้ โดนคนหักอก ถูกทอดทิ้งไม่ใยดี คุณอาจเจ็บปวด คล้ายกับที่เคยทำกับคนอื่นไว้ แต่แกล้งทำเป็นลืม หรือต้องเตือนจังๆ จึงจะนึกออกได้ เจอคนใกล้ตัวปอกลอก เจอคนไกลตัวรีดไถ คุณอาจกำลังเจอสิ่งที่ตัวเองเคยทำไว้กับคนใกล้ตัวหรือไกลตนในที่ผ่านมาก็เป็นได้ ตอนเป็นฝ่ายถูกกระทำ ความทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้นนั้น ตลอดจนความหลงลืมสิ่งที่ตนเคยทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นวีรกรรมในชาตินี้ตั้งแต่กำเนิดเกิดออกมา จะบีบให้ทึกทักว่าคุณโดนเป็นครั้งแรก โดยน้ำมือของคนตรงหน้า วิสัยไม่รู้ ขี้ลืมและเข้าข้างตัวเองแบบมนุษย์ จะไม่ช่วยกระตุ้นให้นึกออกเลยว่า ตัวเองนั่นแหละที่เริ่มก่อน ตัวเองนั่นแหละกำลังรับผล คิดไม่ถึงเลยว่านี่เป็นเรื่องจริง แต่ละคนกำลังรับกรรมที่ตัวเองเคยทำไว้ และกำลังจะต้องรับกรรมที่ตัวเองกำลังทำ เพียงท่องไว้อย่างนี้ บางทีโรคความจำเสื่อมจะค่อยๆหายไปเอง แล้วค่อยๆนึกอะไรออกขึ้นมาเองได้